ติดลูกแล้วนี่ ลูกฟัก ฟักก็ติดลูก เอามือแตะมันได้ เดี๋ยวมันสิห่วง มือแตะแล้วมันสิฝ่อ ภาษาโบราณบอก ห้ามเอามือไปแตะฟักน้อยๆ เดี๋ยวมันสิ นี่ เดี๋ยวมันสิฝ่อนี่ ซี้บ่ได้ ซี้แล้วมันสิฝ่อ สิหลุด ปล่อยให้มันใหญ่ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ ฟักเป็นฟักชนิดกลม นี่ กลมๆ อยู่ข้างบน อีกลูกหนึ่ง กำลังติดเต็มเลย ข้างบน ไปข้างบนก็มีฟักหอม บวบหอม เต็มเลย ลูกนี่ จับบ่ได้ จับเดี๋ยวมันสิห่วง ห่วงมันสิหลุด ห่วงสิหลุด แตะบ่ได้ แตะเดี๋ยวก็สิหลุด มีลูกน้อยอีก กำลังติดลูกเยอะเลย ลูกเยอะเลย ฟัก อันนี้ฟักหอม เป็นฟักหอม บวบก็อยู่ข้างบน บวบก็อยู่บน นู่น บนต้นกระถิน บวบ บนก็เป็นฟักหอม เป็นบวบหอม ข้างล่างก็เป็นแปลงผัก เป็นเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารเคมี ใช้น้ำหมักชีวภาพในการบำรุงรักษา ช่วงนี้ฤดูร้อนหน้าแล้ง ดูแลยาก วันนี้ฮ้อนหลาย ผักกะสิใบเหลือง โตช้าผิดกว่าปกติ ดูแลยากช่วงนี้เป็นเตย เตยหอม